คติธรรม 3D ที่บ้านมอน นางห่อกับนายแวอาศัยอยู่ที่ตำบลท่าทราย เรื่องนี้เกิดมาประมาณ40กว่าปีมาแล้ว นางห่อกับนายแวมีลูกสาวคนเดียวชื่อนางวะ นางวะนี่เกิดมาพอรู้ความก็ดื้อรั้น พ่อแม่ขัดใจไม่ได้ พอขัดใจก็จะโวยวายปาข้าวปาของจนพ่อแม่ต้องยอม พอโตเป็นสาวนางวะก็มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม วันนี้นางวะแกงเลียงแล้วก็ยำกบให้พ่อแม่กิน ทำเสร็จแล้วก็มาร่วมวงกินข้าวกับพ่อแม่ กินไปได้สักพักหนึ่งพ่อก็บอกว่า ยำนี่มันเปรี้ยวไปนะลูก แกงเลียงนี่ก็ใส่กะปิเยอะไปนะลูก พอนางวะได้ยินอย่างนั้น ก็ลุกขึ้นยกสำรับทุ่มทิ้งโพลงเพลงถ้วยชามแตกกระจาย ไม่อร่อยก็ไม่ต้องแดก ทีหลังก็ทำแดกเองแล้วกัน แล้วนางวะก็เดินกระทืบเท้าลงเรือนไป พี่แว้ไม่น่าจะไปติลูกมันเลย ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคนยังไง ทนทนกินไปซะก็หมดเรื่อง อยากจะให้ลูกมันปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น แต่สันดานมันเลวเนี่ยไม่รู้เหมือนใคร ต่อไปวันหน้าเนี่ยมันจะอยู่ยังไง ข้าวปลาไม่ต้องกินกันละมื้อนี้ นางวะลงจากบ้านก็มาหาเพื่อนที่ชื่อนางไข่ นางไข่เห็นนางวะก็ทักทาย อ้าวอีวะมึงเป็นอะไรอีกอะ เดินหน้างอเป็นจวักมาเชียว ก็พ่อกูน่ะสิ ติกูอยู่นั่นแหละไอ้เรื่องกับข้าว ไม่อร่อยอย่างนั้นอย่างนี้ กูก็อุตส่าห์นั่งหลังขดหลังแข็งทำให้กิน ยังมาติท่านั้นท่านี้ อ้าวแล้วมึงทำไม่อร่อยจริงหรือเปล่าอะ แล้วมึงพูดยังไงนะอีไข่ ประเดี๋ยวกูเอาไม้ตีปากให้หรอกยิ่งอารมณ์เสียอยู่ แหมกูก็แค่เย้ามึงเล่นนะอีห่าทำเป็นโกรธ พอดีมีลุงแก่ๆคนหนึ่งเดินผ่านมา เอามะม่วงเขียวเสวยมาขาย แกชื่อตาชา เอามะม่วงไหมอีหนู ลุงเพิ่งจะเก็บมาใหม่ๆโลเท่าไหร่อะลุง โลละ3 บาท ว่าแล้วแกก็วางหาบลง งั้นเอา2 โลนะอีวะมึงเอาเปล่า กูไม่ได้เอาเงินมาหรอก งั้นกินกับกูก็ได้ไม่เป็นไร ลุงแกก็เอากิโลมาวาง นางไข่ก็เลือกมะม่วงมาวางบนกิโล8ลูก ปรากฏว่ามันเกิน2โลไปเกือบ2ขีด คิด6 บาท 50 ตังค์นะ อุ้ยที่เกินแถมไม่ได้เหรอลุงคนบ้านเดียวกันน่ะ โอ้ยไม่ได้หรอก กว่าจะเก็บกว่าจะหาบขายได้แต่ละโลเนี่ยมันเหนื่อยไม่ใช่เล่นนะ ลุงแกไม่ยอมลดให้ อีไข่ มึงไม่ต้องไปต่อเขาเขาไม่ลดก็จ่ายเขาไป มึงอยากจะกินมากมึงก็ไม่ต้องต่องกเหลือเกินเฮ้อ ไอ้50 ตังค์เนี่ยถ้าจะเอาไว้อมมั้ง อ้าว นางหนูทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ ข้าหัวงอกแล้วนะโว้ย งั้นข้าไม่ขายอ่ะ ลุงแกก็เก็บมะม่วงใส่หาบแล้วก็หาบไปขายที่อื่น โธ่อีวะกูก็เลยอดกินมะม่วงเลยอ่ะ ไม่อดหรอกอีไข่ป่ะเดี๋ยวมึงไปกับกู ไปไหน ก็ไปสวนตาชาไงอีไข่ ไปทำไม ก็ไปเอามะม่วง ไม่ต้องจ่ายเงินน่ะมึงจะเอาสักกี่โลล่ะ มันจะดีเหรออีวะ ดีสิไปกันเถอะไปเอากระสอบไปด้วย นางไข่ก็ตกลงไปเอามะม่วงกับนางวะ พอไปถึงนางวะก็ขึ้นต้นมะม่วง เลือกลูกที่แก่จัดโยนให้ไข่เก็บใส่กระสอบ ลูกไหนยังไม่แก่นางวะก็หักทั้งช่อแล้วโยนทิ้ง ทำแบบนั้นไปหลายต้นกะว่าตาชามาเห็นก็คงจะลมแทบใส่ นางวะเก็บจนพอใจแล้วก็บอกว่า พอแล้วเว้ย เฮ้อ ลงเหอะมดเยอะชิบหายเลย สะใจกูจริงๆขี้เหนียวนักนะมึง เฮ้ยกูว่ามึงทำเกินไปหรือเปล่าวะ มันจะบาปไหมเนี่ย อีเวนบาปเบิบอะไรคิดมากกูยิ่งร้อนๆอยู่ด้วยเดี๋ยวกูถีบตกท้องร่องสวน นี่กูทำเพื่อมึงนะอีไข่ กลับกันเถอะ มาถึงบ้านของไข่นางวะก็แบ่งมะม่วงไปครึ่งหนึ่ง แล้วนางวะก็กลับบ้านไปปอกมะม่วงใส่จานให้พ่อแม่กิน นางวะนั้นถึงจะอารมณ์ร้อนแต่ก็หายเร็ว ก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นหนุ่มแถวบ้านชื่อเจ้านง เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดอยู่หลายปี แล้วต้องกลับมาบ้านด่วนเพราะว่าแม่กำลังป่วยหนักใกล้จะตาย ส่วนพ่อน่ะตายไปนานแล้ว เจ้านงนั้นมีพี่สาวคนหนึ่งชื่อนัน คอยดูแลแม่อยู่ได้ไม่กี่วันแม่ก็ตาย บ้านก็ยกให้นันพร้อมที่ดินอีกหลายไร่ ส่วนเจ้านงก็ได้ที่ดินที่ห่างออกไป ซึ่งปลูกกล้วยอ้อยมะพร้าวไว้เยอะ เงินทองก็แบ่งกันคนละครึ่ง นันก็บอกกับน้องชายว่าให้กลับมาอยู่บ้าน เก็บผลผลิตจากสวนก็พอกินไม่ต้องไปรับจ้างใครเขาแล้ว เจ้านงก็กลับมาอยู่บ้าน เพราะว่าเบื่อที่จะไปเป็นลูกจ้างเขาเหมือนกัน พอจัดงานศพแม่เสร็จ หลายเดือนต่อมานงก็มาดูแลสวนส่วนที่นงได้รับ ตกเย็นก็สังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านค้า กินเหล้ากันนิดหน่อย ขณะที่นั่งกินเหล้ากันอยู่วะก็เดินมาซื้อของ แม่ค้าเอาน้ำปลาขวดหนึ่งน้ำตาลทรายโลหนึ่งนะ เจ้านงเห็นว่าก็เกิดชอบก็เลยบอกเพื่อนว่า เออนางนี่มันสวยดีนะใช่อีวะหรือเปล่าเนี่ย ใช่ เออกูชอบว่ะ เอ้ยกูว่ามึงอย่าไปยุ่งกับมันเลยอีเนี่ยโคตรดุเลยปากมันก็จัดไอ้นง กูไม่สนหรอก ลองปากดีดิกูจะเตะเอาซี่โครงเหน็บข้างขวาซะเลย หลังจากนั้นมาเจ้านงก็หาโอกาสจีบนางวะ ส่วนนางวะก็รู้สึกชอบนงเหมือนกัน เพราะนงก็ไม่ได้ขี้เหร่เงินทองก็มี แถมยังมีที่ทางอีกหลายไร่ วะก็เลยตัดสินใจแต่งงานด้วย เสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ในที่สวนของนง ปลูกบ้านหลังไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่กันช่วงแรกๆก็หวานชื่น2 เดือนต่อมาเจ้านงก็ออกไปหาเพื่อนที่ร้านค้า มากินเหล้ากับเพื่อน ตั้งแต่แต่งงานก็อยู่ไม่ห่างจากนางวะมาตั้ง2 เดือนเต็มๆ และก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย วันนี้ก็นึกเปรี้ยวปากก็เลยออกมาหาเพื่อน นางวะหุงข้าวเย็นเสร็จก็เรียกหาเจ้านงก็หาไม่เจอ นางวะก็อารมณ์เสีย เดินตามหาซอกๆมาเจอเจ้านงนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนก็โกรธจัด ไอ้นงมึงมาแดกเหล้าเหรอ พูดแล้วก็ถีบเจ้านงหัวขมำ จนโต๊ะไม้ที่วางเหล้ากับแก้วเกือบจะล้มถ้าไม่ติดตัวเพื่อนที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ขวดเหล้าก็กลิ้งลงไปแตกเพลง พร้อมกับแก้วจานถั่วคั่วมะขามเปียกหกกระจายเต็มพื้น เจ้านงก็ลุกขึ้นจากโต๊ะ นี่มึงกล้าถีบกูเหรออีวะ มันจะมากไปแล้วนะ มึงไม่ไว้หน้ากูเลย เออกูเองน่ะถีบมึงน่ะไอ้สันดานข้าวบ้านมีไม่แดกกูจะคว่ำหม้อให้หมากินเฮ้อ ว่าพูดอย่างโมโหหน้าตาก็แดงก่ำไปหมด เออมึงกลับไปคว่ำหม้อเลยอีวะ กูแค่มากินกับเพื่อนนิดหน่อยไม่ได้หรือไงเดี๋ยวกูก็กลับ มึงเป็นเมียนะไม่ใช่แม่จะมาบังคับกูไม่ได้หรอกนะ อ๋อนี่มึงไม่กลับใช่ไหมไอ้นง เออกูยังไม่กลับ นางว่าหันรีหันขวางเห็นหม้อดินใบใหญ่คว่ำอยู่บนแคร่2-3 ใบ นางวะก็หยิบมาใบหนึ่ง แล้วก็จับกระแทกใส่หัวเจ้านงอย่างแรง หม้อแตกกระจายขอบหม้อไปคล้องอยู่ที่คอไอ้นงแต่ว่าหัวไม่แตก เจ้านงเจ็บลุกขึ้นมาตบหัวเข้าให้นางว่าถลาเกือบจะล้ม มึงเป็นเมียนะไม่ใช่แม่กู เฮ้อ แหมมึงไม่กลัวกูใช่ไหมกูจะตบให้มัวขี้ตาเลยวันเนี้ย นางว่าก็โกรธจัด เพื่อนเจ้านงก็ไม่มีใครห้ามนั่งดูยืนดูกันเฉย บางคนก็แอบหัวเราะซะด้วยซ้ำไอ้นงมึงไม่กลับใช่ไหม ถ้ามึงไม่กลับกูจะแก้ผ้าเอาผ้าถุงครอบหัวมึงเดี๋ยวนี้อ่ะ เฮ้ย มึงอย่าทำบ้าๆนะอีวะ กูพูดจริงๆนะ นางวะทำท่าจะถอดผ้าถุงเจ้านงก็รีบไปรวบตัวไว้ เออกูกลับก็ได้ เมื่อกลับถึงบ้านนางวะก็เตะหม้อข้าวหม้อแกง โยนถ้วยชามออกจากบ้านปาข้าวของอีกหลายอย่าง นี่มึงยังไม่หยุดบ้าอีกแล้วอีวะ ฮะ ใช่กูไม่หยุด มึงตบกูก่อนเนี่ย มึงอะตบกูต่อหน้าชาวบ้านไม่เคยมีใครทำกับกูแบบนี้อะ อ้าวแล้วทีมึงถีบกูละอีหา แล้วก็ยังเอาหม้อมาทุบหัวกูอีก ขอบหม้อดินยังติดคาคอกูอยู่เนี่ย มึงคิดว่ามึงทำดีแล้วเหรอ เออกูทำดีแล้วมันน้อยไปด้วยซ้ำ นางวะก็ด่าสาดเสียเทเสียจนนงทนไม่ไหว ก็ประเคนให้ทั้งหมัดทั้งศอกนางวะก็สู้ไม่ลดละ มึงต่อยกูเหรอไอ้นง นางว่าคว้ามีดทำครัวได้จะฟันแต่เจ้านงหลบทัน นางวะก็ป่ามีดใส่มีดไปปักติดอยู่กับฝาบ้าน เฮ้ยนี่มึงถึงขนาดใช้มีดเลยเหรออีวะ มึงจะฆ่ากูเลยเหรอ มึงโหดขนาดนี้เชียวเหรออีวะ เฮ้อสงสัยกูจะอยู่กับมึงไม่ได้แล้ว ทั้งคู่ปากแตกหัวโนตาเขียวหน้าบวมเนื้อตัวระบมไปหมด เจ้านงก็เดินจะลงจากบ้าน มึงจะไปไหนน่ะไอ้นง กูจะเลิกกับมึงนั่นแหละ นางว่าก็รีบดึงเจ้านงไว้ ไม่นะ แล้วก็กอดแขนไว้แน่น ถ้ามึงเลิกกับกูนะไอ้นงกูจะผูกตาย เออมึงผูกไปเลยอีวะผูกไปเลย มึงไม่ห้ามกูเลยเหรอ ไอ้นงมึงไม่รักกูแล้วใช่ไหม กูน่ะรักมึงแต่มึงมันทำเกินไป เป็นลูกผู้หญิงแต่มึงห้าวเกินผู้หญิงใจคอดุร้าย กูกลัวใจมึงว่ะกูไม่อยู่กับมึงแล้ว เอางี้นะนงนะ ต่อไปกูจะไม่ใจร้อนแล้วล่ะ มึงอย่าเลิกกับกูเลยนะกูอายเขาอ่ะถ้ามึงเลิกกับกู งั้นต่อไปนี้ห้ามขึ้นมึงกู เรียกพี่น่ะเป็นไหม ได้ได้จ้ะต่อไปจะเรียกพี่นงก็ได้ เออพูดให้มันรู้เรื่องแบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย แล้วทั้งคู่ก็ผลัดกันทายาหม่องตามหน้าตาเนื้อตัวที่เจ็บหนัก ทั้งคู่ก็คงจะกินน้ำพริกไม่ได้ไปอีกหลายวัน นับตั้งแต่นั้นนางวะก็ลดความใจร้ายใจร้อนลงไปมาก ไม่นานนางวะก็มีลูก ความใจเร็วใจร้อนใจน้อยก็ลดลงเยอะ หันมาเอาใจใส่ลูกแทน เจ้านงก็ขยันนานๆถึงจะกินเหล้ากับเพื่อนสักครั้ง คนใจร้อนนั้นไม่ดีหรอกครับ มีแต่เรื่อง ชีวิตมีแต่เรื่องแล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงล่ะครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ